ครับ ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการเติมแม่สีของเครื่องผสมสีรุ่น X-smart นะครับ ก่อนจะแนะนำการเติมแม่สีนะครับ ผมขอแนะนำที่ตัวเครื่อง X-smart ก่อนนะครับ ตัวเครื่อง X-smart เนี่ยจะมีกระบอกแม่สีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบหก กระบอกนะฮะ ซึ่งแต่ละกระบอกจะมีป้ายแม่สีติดอยู่นะครับ เช่น ซี ดับเบิลยู ศูนย์ แปด ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ แม่สีของ TOA จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ เบอร์ด้วยกันนะครับ จะขึ้นต้นด้วย ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม จนไปถึง ซี ดับเบิลยู สิบสี่ แอล วี นะครับ สังเกตตรงที่ฝากระป๋องจะมี ซี ดับเบิลยู หนึ่ง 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 แอล วี นำหน้าแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเติมสีนะครับ การเติมสีจะต้องเข้ามาที่ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะอยู่ในโหมดของการบำรุงรักษานะครับ ปุ่มบำรุงรักษาตรงนี้นะครับ ปกติแล้วปุ่มบำรุงรักษาต้องไม่มีเครื่องหมาย asterisk หรือเครื่องหมายตกใจตรงนี้โชว์อยู่ ถ้ามีเครื่องหมายตกใจตรงนี้โชว์อยู่ หมายความว่าต้องมีแม่สีเบอร์ใดเบอร์หนึ่งที่อยู่ในระดับต่ำไม่พร้อมในการผสมสีครั้งนั้นนะครับ คลิกเข้าไปที่การบำรุงรักษาเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของแม่สีแต่ละตัวนะครับ ในหน้าเติมแม่สีตรงนี้จะโชว์แม่สีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ แม่สีด้วยกัน แต่มีข้อสังเกตอยู่ว่า ซี ดับเบิลยู หนึ่ง ห้า แอล วี กับ ซี ดับเบิลยู หนึ่ง หก แอล วี ตรงนี้คือกระบอกว่าง ไม่ได้ใช้งานผ่านกระบอกแม่สีตรงนี้นะครับ งั้นลูกค้าจะใช้งานจริงๆ ก็จะมี ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม จนไปถึง หนึ่ง สี่ เท่านั้นนะครับ ตรงนี้คือกระบอกว่างนะครับ การเติมแม่สี หากเราต้องการที่จะเติมแม่สีตัวใด เบื้องต้นให้สังเกตดูที่ระดับก่อนนะครับ เบื้องต้นตรงนี้มีเครื่องหมายตกใจโชว์อยู่ที่ ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด ซี ดับเบิลยู สิบสี่ ซี ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด ผมจะขอเติมที่แม่สี ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ การเติมนะครับ มีขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ดับเบิลคลิกไปที่แม่สี ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด จะหมุนมา หมุนกระบอกมาทั้งด้านหน้าเครื่องเป็นไหมเป็นกระบอกตรงกลางเลยนะครับ ซึ่งจะมีป้ายโชว์อยู่แล้วว่าเป็น ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ จากนั้น ให้เรานำกระป๋องแม่สีที่เป็นเบอร์ ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด มาเขย่าด้วยมือก่อน เพื่อให้แม่สีมีการแตกตัวก่อนนะครับ ไม่เกิดการแยกชั้น เขย่าด้วยมือประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีก็พอนะครับ หลังจากนั้นถึงจะแกะซีลที่อยู่ด้านข้างกระป๋องออกนะครับ แล้วถึงจะนำมาเติมที่กระบอกที่ตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเติมที่แม่สี ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด แอล วี เปิดฝาที่กระบอกที่ ซี ดับเบิลยู สิบเอ็ด แอล วี ก่อน การเติมแม่สีนะครับ แนะนำว่าเทลงบนพื้นที่ว่างที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เทลงไปตรงแกนกลางโดยตรง เพราะว่าแม่สีบางส่วนนะครับ อาจจะหมุนอาจจะไหลเข้าไปในสู่แกนกลางของ ใบกวนสี ซึ่งจะทำให้สูญเสียแม่สีโดยเปล่าประโยชน์นะครับ งั้นให้เทลงบนพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ จนหมดกระป๋องนะครับ หลังจากเทแม่สีเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝากระบอกให้เรียบร้อยนะครับ แม่สีตัวหนึ่งกระป๋องนั้นนะครับ จะเห็นว่า บรรจุมา ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ตรงนี้เราจะเทให้หมดกระป๋องเลยนะครับ อันนี้คือการเติมหนึ่งลิตรนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการบอกที่ตัวโปรแกรมผสมสีอีกครั้งหนึ่งว่าเราเติมแม่สีเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโปรแกรมผสมสีจะไม่ทราบเลย ถ้าเราไม่คีย์ตัวเลขการเติมแม่สีเข้าไปนะครับ ซึ่งปริมาณนะครับจะโชว์อยู่ที่หนึ่งลิตร นั่นคือก็คือการเติมหนึ่งกระป๋องนะครับ หลังจากผมเติมแม่สีที่ตัวเครื่องเสร็จแล้ว ผมจะมาคลิกที่คำว่าปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับ ระดับแม่สีจะปรับเพิ่มขึ้นให้ตามที่เราคีย์เข้าไป ซึ่งก็คือหนึ่งลิตร ตัวโปรแกรมจะ fix มาให้อยู่แล้วหนึ่งลิตรนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่คำว่าปุ่มบันทึก เพื่อเป็นการบันทึกค่าการเติมแม่สีครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมกดปุ่มยกเลิกตรงนี้ การเติมค่าแม่สีตรงนั้นจะไม่ถูกบันทึกลงไปนะครับ แนะนำรายละเอียดของหน้าการเติมแม่สีของ แม่สีเบอร์สิบเอ็ดนะครับว่ามีมีอะไรบ้างนะครับ ตรงบรรทัดแรกเลยนะครับเป็น ระดับแม่สีปัจจุบัน ซึ่งระดับแม่สีปัจจุบันหลังจากการเติมเข้าไปแล้วมีระดับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ลิตรนะครับ ระดับสูงสุดของกระป๋องรุ่น x-smart นะครับมีความจุได้ถึง สองจุดสองห้า ลิตรนะครับ แต่แนะนำให้เติมแม่สีเข้าไปเพียงถึงใบพัดบนแค่นั้นก็พอนะครับ ถึงใบพัดตรงนี้นะครับ ซึ่งระดับใบพัดตรงนี้ จะจุความจุแม่สีอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ลิตรนะครับ ไม่แนะนำให้เติมมากไปกว่านั้น เพราะว่า ถ้าหากว่าเราเติมแม่สีมากไป เวลาเราปิดฝานะครับ นอกจากจะเลอะฝาเสร็จแล้วตรงนี้ยังจะทำให้แม่สีไหลเข้าไปในแกนกระบอกที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ให้เติมถึงแค่ขอบใบพัดบนก็พอ ปริมาณสูงสุดก็คืออยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ลิตรนะครับ ซึ่งแต่ละกระบอกจะมีปริมาณความจุ ที่เท่ากัน ต่อไปเป็นระดับต่ำสุดที่ไม่ฉีดนะครับ ระดับต่ำสุดที่ไม่ฉีดก็คือระดับ cut off ที่ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ถ้าเกิดว่าเราจะต้องผสมสีแล้วโปรแกรมคำนวณไว้ไม่พอที่จะผสมสีในครั้งนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมจะเด้งหน้าเติมสีขึ้นมาโดยอัตโนมัติบังคับให้เราเติมแม่สีก่อนที่จะทำการผสมสีครั้งนั้นนะครับ ระดับเตือนนะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ลิตร เตือนหมายความว่าอะไร หมายความว่า จะเริ่มเตือนที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ เครื่องหมายตกใจหรือเครื่องหมาย เอส เจ ที่โชว์อยู่ตรงนี้ จะเริ่มเตือนตั้งแต่เมื่อต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ ลิตร จะมีเครื่องหมายตกใจแบบนี้โชว์ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า ศูนย์จุดสองห้า เมื่อไหร่ แล้วก็เครื่องจะตัดการทำงานไม่ยอมให้ฉีดสีจะให้เราเติมแม่สีก่อนนะครับ